ตอนนี้นะคะลูกโป่งก็อยู่กับเหล่านักร้องเค
ด้วยนะฮะ ครับผมขอบคุณมากๆนะฮะ
พีเอ็น นะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนนะคะ
นี่เลยนะครับต้อง
ประนอมค่ะ
อาร์ตครับ
บอกว่า นี่น่าสนใจมากๆเลยนะมีที่ซับมัน
อาร์ตเค พีเอ็น ครับ
โอเคค่ะ
ด้วยนะฮะ
วันนี้ทั้งสามคนมาร้องเพลงใช่ไหมคะร้องคนละกี่
มีกระดาษซับหน้าด้วยนะฮะ
ของน้องหมาอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เพลง
ครับผมอ่ะ
สามสี่เพลงเนาะ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับผมวันนี้มีอะไรมาฝากกับแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วม
เหมือนเป็นแบบว่ามินิคอนเสิร์ตเล็กๆเพื่อน้องหมานะคะ
ค่ะ
งานกันในวันนี้บ้างครับสำหรับบูธนี้
แล้ววันนี้เนี่ยแต่ละคนเลี้ยงน้องหมาไหมคะ ถามหน่อยถามก่อน
ก็เคยเลี้ยงค่ะ แบบว่าเลี้ยงเหมือนลูกเลย
ครับ
เอ๊ะ อันนี้รู้สึกมีเป็นหมู่มวลเลยใช่ไหม
โอ้ยเยอะมาก
ใช่ครับ เยอะมากครับ แล้วก็มีมีร้านด้วยครับ
ทั้งทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวเลย
อ๋อ
อ่า
เป็นร้านเสื้อผ้าน้องหมาหรือเปล่าถ้าพี่จะไม่ผิด
ครับ
ใช่ครับ ยังเคยไปอุดหนุนร้านอาร์ต
ใช่ใช่
ไม่
อยู่เลย
ใช่ใช่
ได้ซับไม่ใช่แพมเพิร์สใช่ไหมฮะ
อ่า
เลี้ยงหรือเปล่า
ครับตอนนี้กำลังหาอ่าเยอรมันเชฟเพิร์ดมาเลี้ยงอยู่ครับ
อุ้ยตายแล้วมันเหมาะกับบอยมากๆเลยอ่ะ
มาเลี้ยงสักตัวหนึ่งเนาะ
ผู้ใช้ด้วยนะ
ใช่ครับ
และนี่เห็นกอดอะไรกันนี่คืออะไรคะ
<laughs> เสียใจตรงนี้ครับผมเล่าต่อฮะ
อันนี้เป็นหมอนนะคะ ไว้ให้น้องหมานอน เพราะช่วงนี้หนาวต้องบอกก่อนว่าอากาศเริ่มดีแล้วแล้วเริ่มหนาวแล้ว
อ่าฮะ
เราต้องมีอันนี้ไว้ให้น้องหมาแล้วพวกเราทั้งสามคนก็เอามาประมูล
ครับ
เอามาประมูลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเราก็เอาไปช่วยเหลือน้องหมาที่ประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้
อ๋อ ทำความสะอาดด้วยฆ่าเชื้อด้วย
ใช่ ก็นะคะทุกคนก็รักน้องหมากันทุกคนนะคะ ลูกโป่งก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักร้องแล้วก็รักน้องหมาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ ฮะ ครับผมนะฮะวันนี้
<laughs> เดี๋ยวจะเชียร์นะคะ ข้างล่างเดี๋ยวกรีดกรีด
มีเอามีผ้าอ้อมด้วยเป็นพ่อน้องหมานะจ๊ะนี่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแค่นี้ได้หรือเปล่าทุกทุกเช้าที่ฉันตื่นจะเห็นเธอทุกทุกครั้งที่ลืมตา ก็อยากจะขอแค่นี้ได้หรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรก็เธอเอาใจมาดูแลแค่นั้นพอ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ลูกโป่งก็เห็นว่าเขาเนี่ยร่วมทำบุญกันนะคะ
สวัสดีครับบอยเคยเอา
ลูกโป่งกับเด็กๆเนี่ยก็เลยอยากทำบุญบ้างก็เลยนี่ค่ะ
เจ้าน้องหมาของพี่ของบอยที่ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลด้วยดูแลดีมากพี่ขอบคุณมากๆนะครับ
ถ่ายรูปสิบบาท ร่วมทำบุญค่ะ แล้วก็มีลูกค้าแล้วที่จริงมีเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งคิดออกก็เลยเพิ่งได้สิบบาทแรก <laughs> ถ่ายรูปไหมคะถ่ายกับน้องหมาสิบบาทนะคะท่านละสิบบาทนะคะ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเอาถ่ายเลยถ่ายเลย ลูกค้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชม
It's not unusual to have fun with anyone.
ถ่ายรูปไหมคะสิบบาทร่วมทำบุญอุ้มก็สิบบาท <laughs> มีตังทอนด้วยค่ะอ๋อขอบคุณค่ะ เลี้ยงน้องหมาไหมคะ
มาเลี้ยงค่ะ
เลี้ยงพันธุ์อะไรคะ
ชีสุ
โอเคขอบคุณค่ะ
It's not unusual to go out.
มีสวยๆลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
When I see you out and about, it's such a crime.
ได้ห้าสิบบาทแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ่ายรูปนะคะ ร่วมทำบุญกับน้องหมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ่ายด้วยกันไหมคะ เป็นไงคะคุณผู้ชมไอเดียบรรเจิดมาก รูปมันสวยก็อย่างเงี้ยนะคะ ใครๆก็อยากถ่ายภาพด้วย
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the
รู้ฉันรู้ว่าเธอรักกันไม่ต้องย้ำซ้ำๆก็เข้าใจ โอ้
ค่ะตอนนี้ลูกบอกก็อยู่กับพี่ทรายนะคะ ก็เป็นหัวหน้าชมรมเชาๆนะคะ วันนี้เนี่ยพาน้องมากี่ตัวคะ
ก็จะมีสมาชิกในชมรมนะคะมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อของทรายเองก็พามีซีอุดกับโฟไดนะคะก็มาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นี่เห็นมีการถ่ายรูปใช่ไหมคะช่วย
ใช่ก็คือว่าไหนๆก็หน้าตาดีขนาดนี้แล้วมาเป็นนางแบบนายแบบ
นะ อ่าฮะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครมาถ่ายรูปนะคะ ยี่สิบ บาท แค่นั้นเองแล้วก็กอดจูบได้เต็มที่
รูปไล้เต็มที่เลย
ปล่อยตัว ปล่อยใจปล่อยตัวหมดเลย
<laughs>
แล้วก็บริจาคเอ่อหรือว่ามากกว่า ยี่สิบ เราก็ยินดีนะ
ได้ค่ะ
ก็เงินที่เราบริจาคทั้งหมดจะเอาไปช่วยหมาแมวตอนนี้ที่น้ำท่วมเหมือนกับว่าเป็นเงินที่พวกเราจะได้ช่วยกันให้เขานะคะ
ค่ะ แล้วก็สนุกด้วยค่ะถ่ายรูปนะคะตะกี้น้องหมาของลูกบอกก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ตัวเล็กกว่าก็เลยคิดสิบบาทค่ะ <laughs> ค่ะที่ตามไซส์โอเคขอบคุณนะคะ
คิดตามไซส์
ขอบคุณค่ะ
So c- come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes.
อย่างคราวที่แล้วนะคะ เราก็มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือน้องหมาที่ประสบภัยน้ำท่วมใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ยังได้มาช่วยเหลือน้องหมาอีกเฮียรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมก็รู้สึกปลาบปลื้ม
ค่ะ
และดีใจที่ Jerhigh ได้เรามีส่วนร่วมกับทุกโครงการ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับน้องหมา และสิ่งที่เราได้ไปเห็นเนี่ยที่พวกเรานะโดยเฉพาะยิ่งคุณลูกโป่งเนี่ยได้พาทีมงานตลอดจน
ค่ะ
คณะของผม
ค่ะ
ไปช่วยน้องสุนัขที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าสภาพของน้องสุนัขวันนี้เนี่ยก็ต้องเผชิญชะตากรรมด้วยตัวเอง ซึ่งจะมีหลายตัวที่เราไปเห็นนี่ไปอยู่บนหลังคา แต่ก็ได้รับการเมตตาจากคนรอบข้างเอาอาหารไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็บางครั้งก็ต้องฝากอาหารไปให้เขาเพื่อเลี้ยงแทนเรา
ใช่
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามักจะเห็นไปหลายสถานที่
ใช่ ค่ะ
แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมเชื่อว่าคุณนี่รักน้องสุนัขจริงๆ
ค่ะ
ถึงไหนถึงกัน
ค่ะ
ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นความโชคดีของน้องหมาที่มีผู้ที่มีความเมตตาเนี่ยไม่ใช่เห็นน้องสุนัขเนี่ยเป็นแค่สัตว์เลี้ยง
ค่ะ
เขาเป็นเหนือกว่าสัตว์เลี้ยง
เป็นคนในครอบครัวเรา
เป็นคนในครอบครัวเป็นสมาชิกของเราและตลอดจนเรามองเขานี่เป็นคน
But if I share a secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Hey, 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 hey. And it go like this. Take me by the time I know you. Kiss me till you're drunk and I show you what the moves like Jack. I got the moves like Jack. I got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my eye, I own you.
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะอิ่มบุญไปตามๆกันนะคะ ลูกโป่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนละค่ะคนรักน้องหมานะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาทำบุญในวันนี้นะคะ แล้วก็ลูกๆลูกโป่งก็เป็นตัวแทนของน้องหมาที่เดือดร้อนนะคะ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่รักน้องหมาแล้วก็ช่วยเหลือพวกเรานะคะสำหรับบ้านใครที่กำลังน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ ก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าของมอจินะคะของเด็ก ๆนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าบ๊ายบาย